เฮ้ย สวัสดีเพื่อนๆ น้องๆ นะคะ ทุกคนที่ติดตามคลิปวิดีโอโชว์ Die cast car ของพี่นะ วันนี้พี่ก็นำ Mini Cooper นะคะ สีเขียวนะ Mini Cooper คันนี้นะ เป็น รุ่นปี 2010 นะคะ แล้วก็ Matchbox นะคะ บริษัททำ Die cast car ทำรถคันนี้ขึ้น ปี 2011 นะคะ เรามาดูรายละเอียดนิดนึง คันนี้เป็นคูเปอร์สีเขียวเปิดประทุนนะคะ สวยงาม น่ารักนะคะ Mini Cooper เป็นรถเล็ก เป็นรถเยอรมันนะคะ เป็น รถบริษัทเดียวกันกับ BMW นะคะ สวยงามมาก detail ของเขานะคะ ตัวถังสีเขียว แล้วก็มีลายคาดสีขาว แถบสีขาวบนกระโปรง ฝาหน้านะคะ แล้ว detail ของไฟรถสวยงามนะคะ Matchbox นะคะ เป็นคนทำ Die cast car คันนี้ขึ้นมา โอเค ก็ ขอบคุณนะคะที่ติดตาม คลิปวิดีโอ กัน ทุกคลิป แล้วก็ ช่วยคอมเมนต์นะคะ หรือว่าอยากจะพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็น หรือว่าอยากจะแนะนำอะไรนะคะ ก็ช่วยคอมเมนต์ข้างล่างนะคะ เข้ามาได้ แล้วพี่จะได้ ช่วย เช็ค ช่วยหารายละเอียด หรือว่าช่วย ตอบคำถามนะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ